สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K Kim Channel นะครับผม วันนี้เรายังอยู่กันที่ขอนแก่นเหมือนเดิมครับ วันนี้พาแวะมาไหว้พระที่พระธาตุขามแก่นนะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าสู่บริเวณวัดนะครับผม นี่ ตรงนี้น่าจะเป็น อุทยานนะครับผม อุทยานภูมิภาคแก่นขามนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าทางนี้กันนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับ ตรงซ้ายมือเราจะเจอกับหอระฆังนะครับผม จะเป็นหอระฆังสองชั้นนะครับผม สไตล์แบบสมัยเก่าครับผม ฝั่งขวามือนี่จะเป็น น้ำตกจำลองครับผม แต่เราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม ผมก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่นี่ นี่จะเป็นระฆังนะครับ ขวามือนี่จะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมองค์ใหญ่ นี่จะเป็น ระฆังครับผม ถนนระฆัง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันครับ จะเดินเข้าไปตรงตัวพระธาตุครับผม วันนี้เป็นวันพระนะครับผม นักท่องเที่ยวก็จะ เยอะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดครับ สำหรับพระธาตุขามแก่นนี่นะครับผมก็เคยได้ยินแต่ตำนานนะครับผม ตั้งแต่เด็กๆเลยครับโตขึ้นมาก็จะได้ยินแล้วครับผมเรื่อง อ่านิทานเรื่องอ่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ครับผม นี่แหละครับผม ตัวพระธาตุครับ ตัวพระธาตุนี่จะไม่ใหญ่มากครับผม แต่สวยครับผม นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของตัวพระธาตุนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มาขอนแก่นก็ สามารถแวะมา ไหว้สักการะได้นะครับผม จะอยู่ห่างจากตัวขอนแก่นประมาณสัก ยี่สิบกิโลครับผม ตรงนี้จะเป็นศาลาจะเป็นลาน หน้าพระธาตุครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู หน้าองค์พระธาตุครับผมจะมีจุด สำหรับไหว้พระ ไหว้องค์พระธาตุครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันนะครับ โอเคครับ เราไหว้พระธาตุเสร็จเดี๋ยวก็ จะพาเพื่อนๆไป เวียนเทียนรอบองค์พระธาตุนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป เดินเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุสัก สามรอบครับผม เพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวใครมาก็ไหว้ ไหว้สักการะเสร็จก็จะมาเดินเวียนเทียน บนพระธาตุ กันสักสามรอบครับผมเพื่อเป็นสิริมงคล นี่ครับผมจะมีนักท่องเที่ยวเดิน รอบพระธาตุอยู่ครับผม เดิน เดี๋ยวเราไปหาทางเข้ากันก่อนครับ โอเคไปกันเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ หลังจากที่เราเดินวน เวียนเทียนครบสามรอบแล้วเราก็จะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู บรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศรอบๆวัดครับผม ส่วนตรงนี้ที่อยู่ข้างองค์พระธาตุนี่ครับที่เราเห็นก็ตรงนี้จะเป็นอ่า เป็นโบสถ์ครับผมเป็นโบสถ์หลังเก่าก็ว่าได้ครับผมเป็นโบสถ์เก่า ไม่รู้อายุกี่ร้อยปีแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีโบสถ์หลังใหม่ครับที่อยู่ที่สร้างขึ้นใหม่อยู่ข้างๆกันนะครับ สวยงามครับที่นี่ โอเคครับไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับผม ส่วนตรงศาลาข้างๆตรงนี้ศาลาเล็กๆข้างๆตรงนี้จะเป็น จุดไหว้พระอีกที่หนึ่งครับผมแล้วก็มี เซียมซีครับผมสามารถเสี่ยงดวงเสี่ยงเซียมซีได้ครับผม เนี่ยครับตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางนู้นกันก่อนดีกว่าครับผม เห็น นักท่องเที่ยวเดินมาเยอะครับทางนู้น น่าจะเป็นอ่าเป็นบ่อครับผมเป็นสระน้ำอะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวเดินไปดูกัน ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปครับ ปู่ศรีสุโธครับผม ปู่ศรีสุโธนาคราชครับแล้วเราจะดูในสระน้ำกันดีกว่าครับว่าตรงนี้เป็นศาลากลางน้ำครับทางนี้ น่าจะเป็นอ่าบ่อเลี้ยงปลาครับผม ปลาก็เยอะมากครับ จะเป็นพวกปลานิลปลาอะไรพวกนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับกันไปทางนู้นดีกว่าครับผม สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้กันดีกว่าครับผม จะเห็น นักท่องเที่ยวที่มาทำบุญก็ตีระฆังกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตีระฆังเพื่อเป็นสิริมงคลกันด้วยนะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไหว้พระทำบุญแล้วก็เดินชมบรรยากาศรอบๆวัด พระธาตุ ขามแก่นนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืม เพื่อนๆอย่าลืม กด ไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ